อาณาจักรทวารวดี อารยธรรมโบราณที่หายสาบสูญ อาณาจักรทวารวดีเป็นหนึ่งในอารยธรรมโบราณที่เคยรุ่งเรือง โดยมีอิทธิพลอย่างมากต่อการพัฒนาทางวัฒนธรรม ศาสนา และเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ว่าอาณาจักรนี้จะล่มสลายไป แต่ร่องรอยที่เหลืออยู่ยังคงสะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมแห่งนี้ อารยธรรมทวารวดี เป็นหนึ่งในอารยธรรมโบราณที่มีบทบาทสำคัญต่อประวัติศาสตร์ไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ระบุถึงชื่อทวารวดีอย่างชัดเจนจากเอกสารร่วมสมัยของยุคสมัยนั้น แต่นักโบราณคดีได้ค้นพบร่องรอยของวัฒนธรรมที่เฟื่องฟูในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 อันเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างอารยธรรมอินเดีย จีน และอาณาจักรอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาณาจักรทวารวดีเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 หรือประมาณพุทธศักราช 1000 ถึง 1500 โดยมีศูนย์กลางอยู่ในภาคกลางของประเทศไทยในปัจจุบัน หลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบในบริเวณนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่นครปฐมโบราณ อู่ทอง ลพบุรี หรือสุพรรณบุรี ล้วนแต่บ่งชี้ถึงการมีอยู่ของอาณาจักรนี้และอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรือง และที่สำคัญ อาณาจักรทวารวดีได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากอินเดียอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านศาสนาพุทธ นิกายเถรวาท ภาษาบาลีสันสกฤต และศิลปะ ซึ่งเราจะเห็นได้จากโบราณสถาน โบราณวัตถุ และจารึกที่พบในแหล่งโบราณคดีต่างๆ อย่างเหรียญเงินที่มีจารึกภาษาสันสกฤต คำว่า ศรีทวารวดีสวนปุญญะ ที่นครปฐมโบราณ ก็เป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันถึงการมีอยู่ของอาณาจักรนี้ นอกจากนี้บันทึกของพระภิกษุเสวียนจั้น หรือที่เรารู้จักกันในนิยายไซอิ๋วว่าพระถำซำจั๋ง นักเดินทางชาวจีน ในพุทธศตวรรษที่ 12 ก็ได้กล่าวถึงอาณาจักรโตโรโปตี ซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่า หมายถึงอาณาจักรทวารวดีของเรานี่เอง ถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ระบุถึงชื่อทวารวดีโดยตรง แต่หลักฐานทางโบราณคดีและเอกสารทางประวัติศาสตร์ต่างๆ ก็ยืนยันถึงการมีอยู่ของอาณาจักรนี้ได้อย่างชัดเจน อาณาจักรทวารวดีจึงเป็นอารยธรรมที่สำคัญในประวัติศาสตร์ไทย เป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทยในปัจจุบัน และเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่สำคัญยิ่ง จากหลักฐานที่ค้นพบ เช่นจารึกและเหรียญเงิน เหรียญทองแดง ที่มีอักษรปัลลวะ ซึ่งใช้ในอินเดียใต้ ทำให้สันนิษฐานว่าทวารวดีเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทและมหายาน อีกทั้งยังมีร่องรอยของศาสนาฮินดูและลัทธิพื้นเมืองผสมผสานอยู่ อาณาจักรทวารวดีมีลักษณะพิเศษ คือเป็นนครรัฐ มีเมืองอิสระหลายแห่งที่มีอำนาจปกครองตนเอง แต่เชื่อมโยงกันผ่านเครือข่ายการค้าและวัฒนธรรม แต่ละเมืองในอาณาจักรทวารวดีมีลักษณะโดดเด่นที่คล้ายคลึงกัน นั่นก็คือคูเมือง คันดิน และแผนผังเมืองที่เป็นวงกลม หรือรูปวงรี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงระบบการป้องกันเมืองที่มีประสิทธิภาพ ประชากรในอาณาจักรทวารวดีมีวิถีชีวิตที่พึ่งพาเกษตรกรรมเป็นหลัก โดยเฉพาะการปลูกข้าว ซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของประชากรในยุคนั้น นอกจากเกษตรกรรมแล้ว การค้าขายก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญของอาณาจักรทวารวดี หลักฐานทางโบราณคดีบ่งชี้ว่า ทวารวดีมีการติดต่อค้าขายกับดินแดนภายนอกอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นจีน อินเดีย หรือกลุ่มอาณาจักรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นอาณาจักรศรีวิชัย และอาณาจักรขอม การติดต่อค้าขายเหล่านี้มีส่วนสำคัญในการแลกเปลี่ยนสินค้าและวัฒนธรรมระหว่างอาณาจักรต่างๆ ทำให้อาณาจักรทวารวดีได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากภายนอก และในขณะเดียวกันก็เผยแผ่วัฒนธรรมของตนเองไปยังดินแดนอื่นๆด้วย สินค้าที่สำคัญในการค้าขายของอาณาจักรทวารวดี ได้แก่เครื่องปั้นดินเผา ลูกปัด และสินค้าเกษตร นอกจากนี้ทวารวดีจะเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าจากภายในและภายนอกภูมิภาคด้วย การมีเครือข่ายการค้าที่กว้างขวางนี้ทำให้ทวารวดีมีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ และมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคนั้นอย่างมาก หนึ่งในหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรทวารวดี ก็คือศิลปะวัตถุทางศาสนาที่งดงาม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เราจะเห็นได้จากพระพุทธรูป ศิลาจารึก และประติมากรรมแบบอินเดียที่ถูกค้นพบในพื้นที่โบราณสถานหลายแห่งทั่วอาณาจักรทวารวดี ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และความสามารถในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่น่าทึ่งของชาวทวารวดี พระพุทธรูปของทวารวดีนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่น เช่นพระพักตร์กลม พระเกศาเป็นเม็ดกลมเล็ก จีวรแนบตัวไร้ลวดลาย ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะคุปตะของอินเดีย นอกจากพระพุทธรูปแล้ว เรายังพบธรรมจักรหิน หรือธรรมจักรศิลา ซึ่งมีลักษณะสำคัญของพระพุทธศาสนา ที่แสดงให้เห็นถึงการเผยแผ่พระธรรมในอาณาจักรทวารวดีอีกด้วย ธรรมจักรศิลาเหล่านี้มักถูกสร้างขึ้นจากหินทราย หรือหินปูน มีขนาดรูปร่างที่แตกต่างกันไป บางชิ้นมีขนาดใหญ่และแกะสลักลวดลายอย่างประณีต แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาในสังคมทวารวดี และสิ่งที่น่าสนใจคือ การค้นพบพระพิมพ์ดินเผาจำนวนมาก ซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในระดับชาวบ้าน พระพิมพ์เหล่านี้มีหลากหลายรูปแบบ เช่นพระพิมพ์ปางสมาธิ พระพิมพ์ปางประทานพร และพระพิมพ์รูปธรรมจักร ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความศรัทธา และความผูกพันของชาวทวารวดีต่อพระพุทธศาสนา ศิลปะทวารวดีไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการผสมผสานวัฒนธรรมจากภายนอก เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่างลงตัว ทำให้เกิดเป็นเอกลักษณ์ทางศิลปะที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำ ศิลปะทวารวดีจึงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของประเทศไทย ที่เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรทวารวดี และเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินและผู้ที่สนใจในประวัติศาสตร์และศิลปะมาจนถึงปัจจุบัน